มาตอนนี้ก็ ขอเท้าความไปถึงปีที่แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึง หนังสือที่โฆษณานะ หนังสือที่โฆษณาบอกว่า สถานการณ์ในประเทศนั้น ไม่ดี และ ที่ต้องโฆษณาเพราะว่าหนังสือนี้ถ้า ประเทศนั้น เขาปรองดองกัน เขามีสันติภาพ เขาสงบ หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนุก หนังสือเล่มนี้จะขายไม่ออก เราก็ใจร้ายนิดหน่อย โดยที่บอกว่า หนังสือเล่มนี้จะขายได้ดีเพราะว่าเขาตีกัน เขาตีกัน แต่ว่าอยากให้ คนไทย ถึงเขียนแปลเป็นภาษาไทย อยากให้คนไทยเห็นว่า ถ้า เราทำดีๆเราจะไม่เป็นเหมือนเขา ต้องย้ำคำว่าไม่เพราะเดี๋ยวบอกว่าไม่ได้ใช้คำว่าไม่ เราจะไม่เป็นอย่างเขา ซึ่งก็ยังก็ไม่เราก็ยังไม่เป็นอย่างเขา เพราะเหตุว่าเราไม่เหมือนเขา คนที่มีความคิด แตกต่างกันก็มี เถียงกันก็มี หน้าดำหน้าแดงก็มี แต่ในที่สุดก็เป็นคนไทยด้วยกัน ถ้าถึงเวลา ที่จะ ป้องกันประเทศ หรือถึงเวลาที่จะ ช่วย ประชาชน ที่ ประกอบขึ้นมาเป็นประเทศ เราก็ช่วยกันทำ ประเทศ ที่ เป็น วัตถุแห่ง หนังสือเล่มนั้น เดี๋ยวนี้ก็ดูจะดีขึ้น เพราะว่าเขามีการตกลง ว่าจะมีความสงบ ประเทศต่างๆที่ อยู่รอบๆและประเทศในยุโรป อเมริกา เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ตกลงแล้วจะมีความสงบ ไอ้ตกลงอะตกลง แต่ข้อตกลงนั้นยังไม่ปฏิบัติ ความสงบมีอยู่แต่ในข้อตกลง แต่ก็ยังไม่สงบ และอีกนานกว่าจะสงบ อันนี้ไม่ใช่แช่งก็ทำเอง เป็นเรื่องของเขา ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ควรจะซื้อได้ ยังไม่พ้นสมัย ปีที่แล้วบอกให้ อ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะว่า มีอย่าง เมืองว่าที่อ้างถึงว่าบีหัด ที่จริงบีหัดเนี่ยไม่มีใครรู้ ในที่นี้ เชื่อว่า ก่อนที่ได้พูดเมื่อปีที่แล้ว จะมีสัก 1% หรือครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รู้ว่าบีหัดอยู่ที่ไหน ก็ไม่ทราบ เมื่อซื้อหนังสือแล้วดู ชื่อว่าบีหัดอยู่ที่ไหน เปิดวิทยุ โทรทัศน์ข่าวมาจากต่างประเทศ โผล่แล้วโผล่ขึ้นมาแล้ว ชื่อว่าบีหัดโอ้นี่เองที่อยู่ในหนังสือของพระเจ้าอยู่หัว อันนี้เอง บีหัดโอ้ยกันตีกัน โจมตีอะไร ใช้ ที่ ก็หมายความว่า เราก็ ใจร้าย ดีใจ ที่เขาโจมตีเมืองบีหัด เพราะจะได้แสดงให้เห็นว่าหนังสือนี้ศักดิ์สิทธิ์ หนังสือนี้ตรงต่อความจริง ว่าเขาโจมตีกันที่บีหัด เลยทำให้ท่านผู้ที่ได้อ่าน รู้สึกสนุกว่าอยู่ในเหตุการณ์ ก็ทำให้ สำนึกว่าเมืองไทยนี่ไม่มี บีหัด ยังไม่มีและจะไม่มี บีหัด อาจจะมีอย่างอื่นแต่ไม่มีบีหัด ฉะนั้น ที่บอกว่าไม่โฆษณามันก็ต้องโฆษณาต่อ เพราะว่าความผิดของเขาเอง ความคิดของเมืองที่เขาตีกัน เรา อย่าให้เป็นเมืองที่ เขาจะรู้จักเพราะตีกัน ฉะนั้น ที่ต่อไป ที่จะโฆษณาต่อไปจึงไม่จำเป็น ที่จะโฆษณา แต่เมืองไทยนี่วิเศษจริงๆเพราะว่า เหตุการณ์ต่างๆที่มีขึ้น ไอ้น้ำท่วมเนี่ย รู้สึกเดือดร้อนมาก แล้วไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล หรือ เดือดร้อนตั้งแต่ภาคเหนือ ลงมาถึง ภาคใต้ เพราะภาคอีสานก็มีภาคใต้ก็มีแต่ว่าที่เดือดร้อนที่สุดเพราะอยู่ใกล้ ที่นั่ง ของเราที่นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ก็คือกรุงเทพเดือดร้อน แต่ก็เรื่อง มันไม่มากหนัก เพราะว่ามีสิ่งที่ช่วย